หลังจากเข้าใจบริบทโอปปาติกะทั้งหมดแล้วในทางพุทธเราก็จะเรียกพวกโอปปาติกะที่อยู่ในโลกว่าภูต ภูตแปลว่าซึ่งเกิดแล้วเป็นแล้ว และก็จะตามมาด้วยคำว่าผีปีศาจซึ่งผีน่าจะเพี้ยนมาจากเปรตเหมือนคำว่าปีศาจก็เพี้ยนเป็นปีศาจ ดังนั้นสิ่งที่เห็นและเรียกกันว่าผีส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเปรต เพราะภพของเปรตอยู่สูงกว่าเดรัจฉานและมนุษย์เราก็อยู่ร่วมกับภูมิเทวดาเปรตและเดรัจฉานเราอาจสรุปได้ว่า ปรากฏการณ์ที่คนทั่วไปพบเห็นสิ่งที่เรียกว่าผีนั้นส่วนใหญ่เป็นการพบปะกับอมนุษย์ประเภทต่างๆที่อาศัยอยู่ร่วมโลกกับมนุษย์ซึ่งมักจะเรียกว่าภูตอันได้แก่ยักษ์อสุรกายปีศาจเปรตหรือภูมิเทวดาเช่นรุกขเทวดาคนธรรพ์นักศิษย์วิทยาธรที่มีเหตุผลหรือความผูกพันบางอย่างที่ทำให้ต้องปรากฏตัวให้มนุษย์เห็นส่วนการที่ผู้คนมักเห็นผีของคนที่เพิ่งเสียชีวิตไปในช่วง สามถึงเจ็ด วันนั้นอาจเป็นเพราะวิญญาณของผู้ตายได้เกิดใหม่เป็นอมนุษย์ประเภทใดประเภทหนึ่งแล้วแต่ยังมีความผูกพันหรือมีห่วงที่ยังยึดติดในโลกมนุษย์จึงปรากฏตัวให้เห็นหรืออาจเป็นอมนุษย์ที่แปลงร่างมาในรูปลักษณ์ของผู้ตายเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง